ฮัลโหลทุกคน Welcome to EMae World Channel วันนี้จะขอพูดถึงซีรีส์เรื่องหนึ่งเนาะที่ก็ดูจบมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ โดนตกเพราะว่า เสียงลือเสียงเล่าอ้างว่าพระเอกเรื่องนี้หล่อมาก ซึ่งพอไปดูแล้วคือหล่อจริงนะ นั่นก็คือเรื่อง Love of the Divine Tree หรืออาจารย์มารหวนภพ นำแสดงโดยเติ้งเหวยกับเซียงหานจื่อนะคะ ก็เหมือนเดิมหลังจากดูซีรีส์เรื่องนี้แล้วเนี่ย ก็จะมาเม้ามอยกันว่า ตัวละครเป็นยังไงเสื้อผ้าหน้าผมฉากเป็นยังไงเนาะ แล้วก็ซีรีส์เรื่องนี้อีแม่ให้คะแนนเท่าไหร่นะคะ ไปดูกันเลยจ้า อาจารย์มารหวนภพนะ Love of the Divine Tree นะคะ เป็นซีรีส์แนวย้อนยุคโรแมนติก ดราม่าแฟนตาซีนะคะ กำกับโดยอินเทานะคะ แล้วก็ launch ออกมาในช่วงต้นปี 2025 นะ มีความยาวทั้งสิ้น 40 ตอนนะคะ นำแสดงโดยเติ้งเหวยนะ รับบทเป็นซูอี้สุ่ย แล้วก็เซียงหานจื่อนะคะ นางเอกเนี่ยรับบทเป็นมู่ชิงเกอ แล้วก็เซียหรานหรานค่ะ มาเริ่มกันที่พระเอกของเรื่องนะคะ ก็คือเติ้งเหวยนะ รับบทเป็นซูอี้สุ่ยนะ ก็จะเป็นพัฒนาการตั้งแต่เริ่มเรื่องไปจนถึงตอนท้ายๆนะ ก็จะเริ่มจากตอนที่เขายังเด็กนะ ยังเป็นคนแบบมุทะลุดุดัน เพราะว่า พ่อของเขาเนี่ยปลูกฝังว่าเขาเนี่ยจะต้องเป็นผู้ครองใต้หล้านะ ก็เลยพยายามใส่ความชั่วร้ายลงไปในลูกของตัวเองนะ ซึ่งเขาเนี่ยโดยพื้นฐานเนี่ยเขาก็ไม่ได้เป็นตัวร้าย เลยนะ ก็จะมี ความต่อสู้คือแรกๆของการเจอกันกับ นางเอกเนี่ยเขาจะยังไม่ลงรอยกัน นางเอกก็เป็นมู่ชิงเกอเนาะ ก็นางเอกเนี่ยอยากจะรับพระเอกเนี่ยเป็นศิษย์นะ แต่พระเอกก็คือไม่อยากเป็นอยากทำตามสิ่งที่พ่อตัวเองได้บอกไว้อะไรประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเห็นการต่อสู้กันคือนางเอก ซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็เป็นถือว่าเป็นอาจารย์ของพระเอกนะ ก็บอกว่าถ้าเธอฆ่าฉันได้เนี่ย <coughs> เธอก็จะสามารถคือไม่ต้องอยู่เป็นศิษย์ของซีซานแล้วอะไรประมาณนั้นเนาะ ก็เห็นความมุทะลุดุดัน แล้วก็จะไปเห็นบุคลิกเขาร้ายๆแบบนี้อีกตอนที่โดนแม่น้ำลั่วสุยนะ ลบความทรงจำระหว่างเขากับนางเอกออกไป เขาก็จะกลับมาเป็นคนเดิมนะตอนที่เขาเป็นคนมุทะลุดุดันนะ คือมีความร้าย นะที่เติ้งเหวยถ่ายทอดออกมาให้เราได้เห็นความชัดเจน แม้กระทั่งตอนที่เป็นอาจารย์ นะ อาจารย์เป็นประมุข <coughs> ของซีซานนะ หลังจากที่มู่ชิงเกอเสียชีวิตไปเนี่ย เขาก็จะเป็นอาจารย์ที่มีความสุขุม คือมีออร่าของความแบบ คือหล่อทะลุซีรีส์ออกมาเลยทีเดียว ต้องบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยเติ้งเหวยนะ กับหลายบุคลิกของเขาเนี่ยนะ ถือว่า เขาสอบผ่านในครั้งแรกของการชมผลงานของเขามากทีเดียว แล้วก็ทำให้เราน่ะเข้าไปรีรันดูหลายๆฉากหลายๆตอนการแสดงสีหน้าท่าทาง จะบอกว่าหน้าของเติ้งเหวยจริงๆแล้วอะไม่ได้ออกแนวแบบ เป็นตัวดีอะหน้าเขามีความร้ายเวลาที่เขา โดนมารเข้าครอบงำสายตาอะไรต่างๆ ก็คือจะมาหมดเลย คือชอบมากประทับใจมาก พูดถึงนางเอกของเรื่องบ้างนะคะ เซียงหานจื่อเนาะ ก็รับบทเป็นมู่ชิงเกอ พูดถึงตอนเป็นมู่ชิงเกอก่อน รู้สึกว่า บทมันยังไม่เหมาะกับน้องเท่าไหร่ เพราะว่าบทดูโต กว่าอายุของน้องนะ ยัง คือการแสดงของน้องยังไปไม่ถึงที่จะเป็นอาจารย์ประมาณนั้น นะคะ แม้ว่าจะมีการแต่งหน้าแต่งตัวให้ดูตามวัย ก็คือน่าจะประมาณคือ 20 ต้นๆน่ะของการเป็น มู่ชิงเกอนะ เรามองว่า บทยังโตเกินกว่าน้องไปนะคะ แต่ว่าน้องดูโอเคกับบทที่เป็นเซียหรันหรานนะ ตอนกลับมาเกิดหลังจากผ่านไปแล้ว 18 ปี อันนี้บทดูเหมาะกับน้องมากกว่า แม้ว่าตอนที่น้องความจำได้แล้วว่าฉันคือมู่ชิงเกอเมื่อ 18 ปีก่อน ก็ยังดู น้องก็ยังดูถ่ายทอดออกมาได้ดีกว่าตอนที่เขาจะต้องเป็นมู่ชิงเกอณตอนแรกๆประมาณนั้นนะคะ ความร่าเริงสดใสของน้องนะ แล้วก็เรื่องของการแสดง ซึ่งเรื่องนี้ก็จะออกเป็นแนวต่อสู้เนาะ ยอมรับว่านักแสดงจีนเขาจะต้องฝึกฝนมาอย่างดีทีเดียวนะคะ ในการ ถ่ายทอดบทบาทของตัวเองออกมา ต้องยอมรับว่าเขาทำได้ดีนะณตรงนี้นะคะ ยอมรับการแสดงของน้องเลยทีเดียว ก็ทำให้เราอยากดูผลงานของน้องต่อไปอีกในหลายๆเรื่องเลยนะคะ พูดถึงตัวร้ายตัวที่1 เราต้องบอกว่าตัวที่1 เพราะว่าตัวร้ายตัวอื่นๆยังมีอีกนะ มู่หลานอู่นะ เป็นน้องสาวของมู่ชิงเกอ จริงๆแล้วเนี่ยตัวละครตัวนี้เนี่ยก็จะมีนักแสดงอยู่2ช่วงด้วยกันนะ คนแรกเนี่ยจะเป็นช่วงต้นๆไม่กี่ตอนเนาะ แล้วก็ขอพูดถึงจางเหวยน่าละกันที่มารับบทเป็นมู่หลานอู่ใน ช่วง 18 ปีผ่านไปเนาะ ก็คือ นางจะมีความเกลียดพี่สาวตัวเองเกลียดมู่ชิงเกอที่เด่นกว่านางทุกอย่าง แล้วก็เป็นเหมือนศัตรูหัวใจ ก็คือ นางเนี่ยแอบชอบรัชทายาทนะ แต่รัชทายาทเนี่ยกลับไปมีใจให้กับมู่ชิงเกอประมาณนั้น นางก็เลยเกลียดนางแบบ พยายามที่จะแย่งชิงทุกอย่างที่เป็นของมู่ชิงเกอ อะไรประมาณนั้น เนาะแล้วก็คือ จริงๆแล้วเนี่ย หน้าตาท่าทางบุคลิกของจางเหวยน่าเขาไม่ได้ดูร้ายอะหน้าตาเขาก็ไม่ได้ดูร้ายแต่ว่าบทละครตัวนี้ทำให้เรามองว่า ด้วยตัวบทเนี่ยมันทำให้คนดูรู้สึกอินไปกับบท เนาะเขาทำให้เรารู้สึกเกลียดตัวละครตัวนี้จริงๆนะต้องบอกว่าจางเหวยน่าเขาก็ทำได้ดีกับการเป็นตัวร้ายในเรื่องนี้ร้ายไปจนถึง ตอนใกล้จะจบเลยด้วยซ้ำนะก็คือ จุดจบของนางก็คือเสียสติไปเพราะว่าคนที่รักนางจริงๆเนี่ยก็จากนางไปอะไรแบบนั้นนางก็เลยเสียอกเสียใจแล้วก็เป็นผู้หญิงเสียสติไปเลยประมาณนั้น ตัวละครอีกตัวหนึ่งที่จะพูดถึงก็คือองค์รัชทายาทซูอี้นะรับบทโดยเฉินซินไห่นะซึ่งจะว่าไปเขาก็มีความเป็นพี่น้องกันกับพระเอกนะซูอี้ซุยเพราะเป็นตระกูลซูเหมือนกันนะคะเป็นลูกของอ๋องอะไรประมาณนี้นะก็จะแข่งแย่งชิงดีกันมาเพราะว่าในความที่ใครก็อยากครองใต้หล้าประมาณนั้นนะเรื่องนี้เนี่ยความร้ายของเขาจะถูกเบรก ตรงที่นะเขาเนี่ย ถูกยาพิษนะจากพี่น้องด้วยกันเองก็คือการแย่งชิงนั่นแหละถูกพิษทำให้เขาเนี่ยป่วยแล้วก็ร่างกายก็จะ อ่อนแอเพราะฉะนั้นความร้ายกาจของเขาเนี่ยมันก็เลยดรอปลงด้วยอาการเจ็บป่วยของเขาอะไรประมาณนี้นะคะแม้ว่าจะพยายาม แย่งชิงอยากได้กายเนื้อของ อาจารย์ซูอี้ซุยอะไรประมาณแต่มันก็ไม่สำเร็จเนาะ นะก็คือ ก็จะมีความขัดแย้งกันกับพระเอกตรงที่ว่าเป็นมารหัวใจไง คือองค์รัชทายาทก็มีใจให้กับมู่ชิงเกอแต่เขาก็ค้นพบว่ามู่ชิงเกอเนี่ย ไปชอบพอกับซูอี้ซุยประมาณนั้นก็เลยมีความรู้สึกว่าเป็นศัตรูหัวใจอะไรประมาณนี้ก็จะเป็นคอนฟ lict กันระหว่าง เขากับพระเอกเนาะนะคะก็ บทความสุขุมเนี่ยเฉินซินไห่ทำได้ดีอยู่แล้วของการ แสดงออกถึงการเป็นองค์รัชทายาทนะ ส่วนตอนที่ร้ายก็ไม่ได้ร้ายแบบโฉงฉางเป็นร้ายแบบราชนิกูลนิดนึงนะคะก็ถือว่าถ่ายทอดได้ดีนะคะตอนป่วยตอนอะไรแบบเนี้ยก็ดูตีบทแตกพอสมควรนะเรื่องนี้เขา ก็ทำได้ดีในบทบาทของการเป็นองค์รัชทายาทซูอีค่ะ อีกตัวละครหนึ่งที่จะพูดถึงก็คือ last boss ของเรื่อง นะก็คือเย่ซินนะเป็นตัวต้นเรื่องเลยนะรับบทโดยจางรุ่ยนะคะภูมิหลังของเขาเนี่ยก็คือเขาสูญเสียภรรยาแล้วก็ลูกสาวทั้งสองคนไปเพราะว่า ตัวเองเนี่ยเกิดความโลภ อยากจะครองใต้หล้าประมาณนั้นเพราะนั้นสิ่งที่เขาต้องแลกนะราคาที่ต้องแลกก็คือครอบครัวตัวเองก็ล่มสลายไปแล้วเขาก็เลยมีความคิดว่ายังมี ตัวของเขาแบบนี้อยู่ในอีกโลกอื่นๆ เขาก็เลยจะต้อง ผลักดันตัวเองคือทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะได้ไปสร้างโลกใหม่นะ แล้วก็ ที่เขาจะได้ไปสร้างโลกใหม่ได้ก็คือโลกปัจจุบันของเขาต้องล่มสลายประมาณนั้น เขาก็ แล้ว keyword สำคัญก็คือมีองค์รัชทายาท มีบุตรมาร มีบุตรมังกรอะไรประมาณนั้นที่จะช่วยให้เขาเนี่ยทำลายโลกปัจจุบันเพื่อที่จะไปโลกใหม่ได้อะไรประมาณนี้มันก็เลยเกิดเป็นเรื่องราวของการต่อสู้กันขึ้นมานะ จากเรื่องนี้เนี่ยก็ทำให้อีแม่นึกถึง ซีรีส์เมื่อหลายปีก่อนก็คือประมาณเนี้ยคือ Last Boss เนี่ยจะเป็นคนวางหมากของตัวละครทุกๆตัวไว้อะไรประมาณนี้นะเพื่อที่จะ แก้ไขในสิ่งที่ตัวเองไม่สมหวังเนาะก็จะบอกว่าพล็อตเรื่องของเขา ก็มันก็น่าติดตาม นะคะ มาถึงเรื่องของเสื้อผ้าหน้าผมบ้าง เรื่องนี้นี่ต้องบอกว่าเขาจัดเต็มมากจริงๆ คำว่าจัดเต็มก็คือชุด โดยเฉพาะชุดของพระเอกเนาะ คือชุดพระเอกเท่แล้วคือดูดีทุกชุด เป็นชุดที่สง่างาม ยิ่งพระเอก มีความ หล่อโครงร่างของเขาโครงหน้าของเขาเนาะชุดยิ่งเสริมให้เขาดูดีมีออร่ามากยิ่งขึ้นนะ เซียรันราน ก็เช่นเดียวกันคือ ชุดของตัวละครแต่ละตัวถือว่าโอเคมากๆมันดูดีมากๆเรื่องนี้นะคะแล้วก็การแต่งหน้าทำผมไม่ได้เวอร์วัง ไม่ได้ใช้รองพื้นผิดสีเหมือนหลายๆเรื่องที่ผ่านมาเนาะก็คือตัวเอก ไม่ว่าจะเป็นตัวเอกหรือว่าตัวละครที่เป็นผู้หญิงเนาะไม่ได้แต่งหน้าแนวโตอินนะก็คือ ถือว่าโอเคมาก ฉาก CG คือ ดู โอเคมากๆดีมากฉากการต่อสู้ต่างๆต้องยอมรับว่าเรื่องนี้เนี่ย เป็นซีรีส์ในดวงใจในช่วงต้นปีเลยทีเดียวที่แบบฮีลใจ นะพระนางมีความหวานมีกุ๊กกิ๊กมุกมิกนะน่ารักมากพระเอกคือ มองดูไม่ละสายตาแม้กระทั่งตอนที่พระเอกมีความร้ายโดนมารเข้าแทรกอะไรประมาณนี้ก็ยังดูดีคือแบบเรื่องนี้ฮีลใจพอสมควรนะต้องยอมรับว่าการเขียนบทอะไรทุกอย่างคือมันลงตัวการแสดงของนักแสดงก็เช่นกันนะคะ มันทำให้เราอยากติดตามดู คือ ต้องฟาสกันไปเลยทีเดียวจนถึงตอนจบอะไรประมาณนี้นะตอนจบก็น่ารักพระเอกคือแบบเป็นคุณพ่อเนี่ยมีความเป็น daddy ดูแลลูกอะไรประมาณนี้ คือเรื่องนี้ทำให้เรารู้สึกมีความสุขในต้นปีเลยทีเดียวสำหรับการดูอาจารย์มารหวนภพนะคะก็ ต้องบอกว่าเป็นความคิดส่วนตัวของอีแม่นะ ดูซีรีส์เรื่องไหนก็มารีวิวมาเม้ามอยกันนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะ แล้วก็ครั้งหน้าจะเป็นซีรีส์เรื่องไหนก็อย่าลืมติดตามนะคะ ก็สำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะ อาจารย์มารหวนภพก็อีแม่ขอให้คะแนน 10 เต็ม ต้องบอกว่า 10 เต็มจริงๆ เต็ม 10 ให้ล้านเลยก็ว่าได้นะ ชอบมากประทับใจมาก แนะนำซีรีส์เรื่องนี้เลยนะจ๊ะ ใหม่วิดีโอหน้านะ บ๊ายบาย